อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่หลายคนนำมาเป็นเหตุผลในการตัดสินใจเลือกซื้อรถ ซึ่งหลังจากการเปิดตัวของ All New Isuzu mu-X ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร จะมีความประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบคู่แข่งในตลาด ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้จะอ้างอิงมาจาก EcoSticker ที่เป็นข้อมูลกลางสำหรับรถยนต์ทุกรุ่น มาเริ่มจาก Ford Everest จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 180 แรงม้า ที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิด 420 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาที และดีเซล 2.0 ลิตรไบเทอร์โบ หรือเทอร์โบคู่ ให้กำลัง 213 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาที โดยในรุ่น 2.0 เทอร์โบเดี่ยว เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ให้ความประหยัด 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร และ 2.0 ไบเทอร์โบ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 13.2 กิโลเมตรต่อลิตร น้องใหม่อย่าง All New Isuzu mu-X ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที และดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 190 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ซึ่งในรุ่น 1.9 เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 14.7 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น 1.9 เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 14.9 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น 3.0 เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 13.3 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่น 3.0 เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 13.7 กิโลเมตรต่อลิตร ทางด้าน Mitsubishi Pajero Sport มีเครื่องยนต์ขนาดเดียวนะครับ คือดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 181 แรงม้า ที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิด 430 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที ในรุ่น 2.4 ลิตร เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่น 2.4 ลิตร เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 13.3 กิโลเมตรต่อลิตร ต่อมาจะเป็นนิสสันเทอร่า มีเครื่องยนต์ขนาดเดียวเช่นกัน ได้แก่ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบ ให้กำลัง 190 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ในรุ่น 2.3 เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่น 2.3 เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 13.2 กิโลเมตรต่อลิตร สุดท้ายจะเป็นเจ้าตลาด Toyota Fortuner มีเครื่องยนต์ 2 ขนาด คือดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที และดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 204 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ซึ่งในรุ่น 2.4 ลิตร เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น 2.4 ลิตร เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 13.9 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น 2.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ ประหยัด 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่น 2.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ประหยัด 14.7 กิโลเมตรต่อลิตร